รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ชี้ ฝ่ายค้านมั่วตัวเลข คนตกงาน 8 ล้านคน เผย ข้อมูลกระทรวงมีแค่หลักแสน นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ชี้แจงว่ากรณีที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ระบุวิกฤตโควิด -19 ส่งผลให้มีตัวเลขการว่างงานมากถึง 8 ล้านคนนั้น ไม่เป็นความจริง ตัวเลขดังกล่าวไม่มีหลักฐานอ้างอิง ตนเองในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจำเป็นต้องยึดถือตัวเลขจากข้อมูลแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคม ซึ่งมีผู้ประกันตนทั้งหมดตามมาตรา 33 39 40 ประมาณ 16.3 ล้านคน และช่วงโควิด -19 ผู้ที่ประกันตนได้รับเงินชดเชยจากการว่างงานจริงๆจำนวน 714,268 คน วงเงิน 17,224 ล้านบาท ต้องขอขอบคุณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและสมาชิกฝ่ายค้านที่เสนอข้อมูลและทำงานช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภาคแรงงาน ทั้งนี้ข้อเสนอต่างๆที่เป็นประโยชน์ทางกระทรวงแรงงานพร้อมรับและรับไปดำเนินการทันที ซึ่งปัญหาคนว่างงานนั้นเป็นเรื่องที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้ให้ความห่วงใยเป็นอย่างมาก โดยที่ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนื่องจากรัฐบาลต้องปิดกิจการที่สุ่มเสี่ยงชั่วคราวและสำนักงานประกันสังคมได้จ่ายเงินชดเชย 62% จำนวน 90 วัน เป็นจำนวน 900,000 กว่าคน ซึ่งขณะนี้สถานประกอบการต่างๆได้กลับมาเปิดกิจการเป็นปกติแล้ว เช่น ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ร้านนวด ร้านสปา โรงหนัง โรงแรม เป็นต้น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานกล่าวต่ออีกว่า ส่วนที่ฝ่ายค้านระบุว่ารัฐบาลดูแลผู้ใช้แรงงานไม่ทั่วถึง และขาดมาตรการช่วยหางานใหม่นั้น ก็ไม่เป็นความจริงเช่นกัน ที่ผ่านมารัฐบาลได้ออกมาตรการต่างๆ ผ่านกระทรวงการคลัง กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานทั้งในระบบและนอกระบบ อาทิ โครงการเราไม่ทิ้งกัน โครงการจ้างงานของรัฐที่มีการจ้างแล้ว 29,930 คน จากเป้าหมาย 410,415 คน โดยกระทรวงแรงงานเตรียมใช้งบประมาณของปี 64 จ้างงานเพิ่มอีก 5,000 คน และที่ผ่านมากระทรวงแรงงานได้ร่วมมือกับสถาบันการเงินในการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ มีหลักประกันที่ 3% ต่อปี ให้ผู้ประกอบการวงเงิน 30,000 ล้านบาท เพื่อรักษาผู้ใช้แรงงานให้คงมีงานทำ โดยตนเองเข้าไปเร่งรัดให้มีการปล่อยสินเชื่อให้รวดเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่ผ่านมาได้มีการอนุมัติจำนวน 63 ราย สามารถรักษาการจ้างงานได้ 1,158 คน คิดเป็นวงเงิน 387 ล้านบาท นอกจากนี้จะผลักดันศูนย์การแรงงานแห่งชาติที่ตนเองเป็นประธานกำกับดูแลเอง เพื่อจัดหาตลาดงานและจับคู่ตำแหน่งต่างๆ ที่เหมาะสมให้แก่ประชาชน ซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานจัดหางานทุกจังหวัดดำเนินภารกิจนี้อย่างเร่งด่วน รวมทั้งผลักดันเรื่องดิจิทัลแพลตฟอร์มแบบ One Stop Platform ไทยมีงานทำผ่านพรก.เงินกู้ 4 แสนล้านบาท เพื่อรองรับแรงงาน 4 แสนตำแหน่ง อีกทั้งยังเป็นช่องทางยกระดับปรับทักษะให้แรงงาน เพื่อเข้าสู่อาชีพที่ประชาชนสนใจ คาดว่าจะเปิดให้บริการสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ รวมทั้งเปิดตลาดในต่างประเทศ โดยตนเองได้นัดหมายพูดคุยกับสมาคมส่งคนงานไปต่างประเทศ เพื่อทราบว่ามีจำนวนต้องการเท่าไหร่ อะไรที่ติดขัดทำอย่างไรให้กระทรวงแรงงานช่วยอะไรตรงไหนบ้าง เพื่อที่หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย อาทิ ไต้หวัน ญี่ปุ่น อิสราเอล เกาหลีใต้เป็นต้น รัฐบาลมีมาตรการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชน และเร่งสร้างงาน ฟื้นฟูเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการจ้างงานมาอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนเป็นการถอดเครื่องหายใจในห้อง ICU เพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาให้หายขาด ดังนั้นข้อมูลที่ฝ่ายค้านนำเสนออาจเป็นด้านเดียวที่ยังไม่ครบถ้วน ทั้งที่เหรียญนั้นมี2ด้านเสมอ ดังนั้นการแก้ปัญหาเรื่องนี้จึงจำเป็นต้องมานั่งคุยกัน เพื่อให้ตั้งต้นตรงกัน ซึ่งผมยินดีเข้าไปรับฟัง เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกัน และแก้ไขปัญหาต่างๆ ไปในทิศทางเดียวกัน